เกิดหลังโรงเรียนจ้า
เหมือนกันเหมือนกัน
หลังใครว่าเมื่อกี้แวบ
แอซิดปลอมเกิน
เกิดบ้านเล็ก
ไม่ได้เห็นลีออน
ไอ้เหี้ย
ๆใกล้พี่เอ็ม
ตัวกระต่ายไอ้เหี้ย
เอกแค่พี่อาร์ม
เกิดข้างโรงเรียน
โอ้มันน่าจะมีเครื่อง
เอา 200 มาปล้น
ไม่มีที่วนด้วยตอนเนี้ย
ได้ได้ได้ อุ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย
ใช่ทำไมเจอกระต่ายอีกแล้วอะ เจอแต่กระต่ายกับเกาหลี
เขาเจอกู
โอ้ย
เป็นอะไรของพี่เนี่ยโอ๊ยไปข้างหลังก็ได้
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
วุ่นวาย
มีใครอยู่แถวหลังเรียนไหม
หนู
อยู่บ้านเล็กอะ
เห็นใครกำลังจุกอยู่
เรา
ใช่ไหม
ใช่ใช่ พี่ว่าพี่จะล้มลงไหม
ไม่ใช่ได้ยังไงมินกำลังเห็นอยู่ว่ากระต่ายกำลังวนอยู่
ยังก่อนเพื่อน ขวานหมดแล้วดิ ยังก่อน
อุ๊ยอุ๊ยเกือบโดนหน้า ป๊าดโดนถังดังปัก มินอยู่ข้างในโรงเรียนอะ
เฮ้ย
เครื่องตรงหน้าโรงเรียน
เฮ้ยทำไมเขา โหดจังวะดังปักปัก
hitbox ไม่ใหญ่ตอนนี้ ขวานไม่โค้ง
โอเค <coughs> ปั่นอยู่ข้างในใกล้พี่มาก
อุ้ยเขาฟันไม่โดนเขาใจร้อนไปหน่อย
เออเออ เออ อืม
โอเคพี่ไปละ
เหมือนเขาจะเข้ามาข้างใน
อุ้ยจ้าเอ๋
หรือเปล่า
อุ้ย เนียนเฉย
อามมึงต้องโดนให้กูทีหนึ่งว่ะ ขอทีหนึ่งเพื่อน อุ้ยไม่ทันไม่อะไรฉีกเลยฉีกเลย
อุ้ยเอา ไม่นะ
หนีไปหนีไปหนีไป อย่าทำผม
ว่ากูเนียนไหม
ไอ้เหี้ยเครื่องนี้เกือบเสร็จแล้ว กูไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
ใช่
แข็งใจไว้นะ
หนึ่งแรม
ไป
ขอแตะเครื่องแป๊บนึงกู ก็ห่วงเหมือนกัน
หลอนไปหมดแล้ว หลอนหมดแล้วตอนนี้
อยู่กับใครหรือเปล่า
อยู่กับหนู
โอเค อยู่กันเพื่อน
เขา
เฮ้ย
เขาเขาไปนะ
มีคนมา
เอาไปนะ
<clears throat>
อยู่ไหนกันอ่ะ
อุ้ยตัวนี้กันไหมนี่
อยู่
อุ๊ย
ใต้ดินบ้าน
โอเค
มินทำเครื่องระเบิด
เดี๋ยวกูไป
อู้หู
อุ๊ยใกล้ใกล้มากใครวะนั่น
พี่เอง
ไม่ได้นะ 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 ไม่ moonwalk ไม่ moonwalk
เอ็มฮิวกันหน่อย
มา
เออ ลืมเลยเฮีย
น้องโดนไล่
หนูอยู่ใกล้ใกล้มากๆ
ไม่ช่วยอาร์มอ่ะ
เขายังวนอยู่เลย
ได้
ไปก่อนไปก่อนไหนก็ได้เดี๋ยวกูซ่อมมันเสร็จก่อน
โอเค
อุ้ย
ความช่วยเหลือกำลังมา
อืม
พี่อาม
เขาอยู่ไหนอะผีอะ
อยู่ตรงอาร์มเลย
โอเค
ทำไปไปไป
โอเค
หนูโดนแทนนะ ช่วย
เดี๋ยวพ่อยิงมันตัวเองกัน
เฮ้ย เย้ย
นะเพื่อน
กำลังตัดเปิด
น้องกำลังวิ่งมาทางนี้
หลุดแล้ว
อ่ะพี่ให้
เอา ขอบคุณครับ <laughs> พี่หิวให้ อย่าแก้แค้นนะ
เดี๋ยวมันมาเลยตรงนี้กันถาม
อือฮึ
เสร็จเสร็จเสร็จ
ไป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 
เฮ้ยเขาอะไรอะเขาเป็นอะไรอะ
เอาแม่งสมอง
อ๋อเขาหาที่ปีนหน้าต่าง
สมองเลยอยู่
ไม่เอ็มหาเครื่องมา
เขาเล่นกับหนูต่อ
ไปแล้วครับรอบที่หนึ่ง
เออ
รอบที่สอง
ในบ้านกูซ่อมเสร็จแล้วก็ไปที่อื่น
รอบที่สาม
บ้านเล็กไหม
ไม้แผ่นเดียวสัก20 รอบ เอ้ย
ไม่ได้
หลง
ตรงนี้มีเปล่าวะ อยู่บ้านใหญ่อะตอนเนี้ย
เออ
น่าจะมีเครื่องบ้านใหญ่อยู่มั้ง
บอท
ไม่แน่ใจเออมี ซ่อมเครื่องบ้านใหญ่อยู่
อันแล้วมา
มันไปหลังรถ อุ้ยยา
โอเค อุ้ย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 
โอ้ยเขาโมโห
อุ้ย อื้อ
คานออกมาได้ไหมอุ้ย
เขาอุ้มเลยจ้า
ไปแล้วเจอกัน
ไปเลย อันนี
เออ้ ตรงเครื่องนี้ไว้
มีรูนนี่หว่า ทำไมมันเพิ่งขึ้นวะ ตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันเป้า
ไปอย่ามารักหนู โอเคลงใต้บ้าน
ใครมีบอลโล
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูไม่มีแต่กูดึง
หลุดเลยจ้า
บอลโลบอลโลอยู่ที่ใจ
เอาหิวอ่ะ <laughs>
อืม
โอ้
หิวหิวหิวตรงนี้ก็ได้
เออ เอ
เครื่องข้างในบ้านเสร็จยังอ่ะพี่
ข้างบนรถพยาบาลทำไมอะ
ข้างในบ้านเสร็จแล้ว
ข้างในบ้านเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
เครื่องโรงเรียนเสร็จยัง
ไม่ไม่ไม่ไอ้บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
บ้านเล็กด้วย
โรงเรียนนะ
โรงเรียนยังเลย
เครื่องนี้ไหม
เขาอยู่บ้านสองชั้น
โรงเรียนยัง
เนี่ยเครื่องนี้หนูปั่นไว้99ตอนนั้น
เอ๊ะ
ไม่ใช่99ดิ90แต่มันไม่เสร็จ ว้าย ยามหนูขอโทษ
ไม่เป็นไร
อุ้ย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 เกือบระเบิด
ยังอยู่กลางแมปอยู่รถโรงพยาบาล ไปโรงเรียน
นี่ขอโทษว่ะพี่
โอ้ย
เอ้ย
ไอ้เจ็บ
เออ
เออ
หลังแตกไปพี่เอ็ม
<coughs> ก็จะมา
เครื่องนั้นเครื่องนั้น
ปาไม่โดนกูหรอก
มันจะเสร็จหรือยัง
วิทยายุทธ 40,000 ปี
เครื่องเครื่อง
โอ๊ยทำไมเครื่องนี้มันไม่เสร็จสักที
ใช่มันระเบิดพี่ทำระเบิดหลังจากมีนิดนึง
มินก็ทำระเบิดเมื่อกี้เหลือ10%เลย
มันปาขวานไม่โดนกู
ไป
เราต้องทำเครื่องนี้ให้เสร็จเว้ยพี่
ใช่
ดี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 
วิทยา 80,000 ปี
ไปกดดัน เอ้ยมันขึ้นมาเร็ว
มันยังไม่ลงไป มันยังไม่ลงไปมันตามบักเอ็มไป
ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ตามกูนะแล้วมันอ่านลากมาหากูเมื่อกี้
เขาอยู่กับหนู เขาอยู่กับมิน
วนมาหลังเรียน
ไปแล้วไปแล้ว
มันวนว่ะมันวนเครื่องนี่ว่ะมัน
กำลังมา
เออเขาหวง
อีกเครื่องอยู่ไหนวะ
มันซ่อมยากมากๆเลยอ่ะเดี๋ยว
อืม
มินไปหาซ่อมเครื่องอื่นก่อน ใต้บ้านเสร็จยัง
มันยังอยู่หลังเรียนอยู่
เฮ้ยอาร์มถอยก่อน
ใต้บ้านเสร็จละ
อาร์ม
ใต้บ้านเสร็จแล้วเนาะ
อยู่ตรงเรา
เฮ้ยเจอโทเทม
ไม่ต้องเดี๋ยวกูหิวตัวเองก่อน
ธรรมดา
มาไอ้สัตว์
เขาเขียนมึงเขาเห็นมึงกูจะหิวตัวเอง หิว
โอ้ยเชี่ยโดนรอบนี้โดน วิทยุ40,000 ปี โอ้ยเชี่ยโดน
เดี๋ยวกูรอช่วยอยู่
มี40,000ปี
อุ้ย นี่ไงล่ะไอสัตว์มีก๊อกสอง
ว้า
มันแค้นมึงไงไอ้สัตว์
ใจเย็นครับผมนั่งทำอุปกรณ์
อยู่ตรงรถพยาบาลนะฮิวตัวเองอยู่
ไม่มีอะไรเล่นแล้ววะ ตรงนี้
ของมินเจอเครื่องหน้าบ้านเล็กแล้ว กำลังอยู่เอ้ยกำลังปั่น
ยังก่อน
อุ้ย ชิบหายแล้วไหมเขาเห็นกูเข้ากู
ไหนอะมึงอยู่ไหนวะ กูหิวให้ เครื่องมันเล็กเหรอ
แย่งคิว
ใช่ครับ
แบบมันใหญ่อยู่เนี่ยแบบเนี้ย
ปั่นหน้าบ้านเล็กครับ
อุ้ยเหี้ย มาแล้วสัส อุ้ย
เครื่องนั้นมันปั่นยาก
โอ้ ย ไอ้ชิบหาย
มานั่งเรียนมานั่งเรียน
ขวามือขวามือพี่ไม้
เจอกันหน้าโรงเรียนครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ต้องไปส่อง
ได้ อ่า
แฟลชให้ท่านสมาชิก
ท่านสมาชิก
วนไปมึงวนแผ่นไม้แบบไม่ต้องโยนอ่ะ
โอเค
วิ่งวนกลมๆหาที่วนเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขับระเบิด
วนไปวนไป กำ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ด้านหลังเราเลย
ใช่แล้ว เรามาบ้านเล็กได้นะจะเสร็จแล้ว
สวย
เอามาเอามา
อุ้ย
พี่ไปเปิดประตูพี่ไปเปิดประตู
โอเค
อุ้ยหลงเหรอ
ไปเปิดทางขวานะจะไปเปิดทางขวา
แก
อุ้ยเขาหลง
แถวบ้านใหญ่
มาก็มีมา
เดี๋ยวเช็คให้ เอ้ย เจ้ย เย้ย
พยาบาลมึงเหลือปะ
ไม่มี
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ
กูก็ไม่เหลือแล้ว
เปิดประตูเท่าไหร่ละ
ไม่มีโนวัน ไม่มีโนวัน
60%
วิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลย
70แล้ว
โอเค
ไปประตูเลยไปประตูเลย
80 แล้ว
กำลังไปครับ กำลังไปครับ
99ไว้แล้ว
เอ้ยออกขวาออกขวา
ไปแล้วครับ กำลังมั่วครับ เอ้ยมีไม้อยู่ตรงนี้เล่นได้
พี่ยืนบล็อกให้เลย
หนูมาแล้ว
ไม่เปิดแล้วเปิดแล้วนะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย
เอาประตูไหนวะกูลืม
มาเลยมาเลย
ประตูตรงไหนนะ
โอ้ยหน้าทิ่ม
อ๋อเจอแล้ว
ออกได้จ้า ออกได้ไหมล่ะคุณท่านสมาชิก
เป็นบูลลี่ผีอีกตายเถอะ
เออมาด้วยกันมาด้วยกัน
อืม ออกละ
อันนี้ perk ลงเสาแล้วมันฮิวเร็วปะของมึงเรืออะไรวะ
ใช่ใช่ของจิว